สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องป้องปลายเนาะบ่ว่าแต่พี่น้องไทย พี่น้องลาวเนาะเป็นยังไงทุกคน อ่าตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆเนาะข้าพเจ้าอยู่ อ่าโรงพยาบาลสินแพทย์ทุกคนโรงพยาบาลสินแพทย์เนาะ โรงพยาบาลสินแพทย์ถนนรามอินทรานั่นเองทุกคน มาเบิ่งโครงการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสีชมพูน้องนมเย็นเองทุกคนเนาะ นี่ก็คือร่างของเพิ่นเนาะทุกคนร่างของเพิ่นนี่ก็ไปบางเขนทุกคน อันนี้ก็ไป อ่ามินบุรีเนาะอันนี้สถานีสินแพทย์ทุกคนสถานีสินแพทย์เนาะ อ่า รามอินทรากมเก้านั่นเองทุกคนรามอินทรากมเก้านั่นเองเนาะ สวยสดงดงามทุกคนเบิ่งเนาะการก่อสร้างของเพิ่นก็ บ่ธรรมดาเนาะทุกคนนี่งามแฮงเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะสะอาดงามตาทุกคน สะอาดแท้สะอาดว่าสะอาดงามตาแท้เนาะ เปตาสะออน เปตาสะออนบ้านเพิ่นทุกคนเนาะ อันนี้ก็นี่ทางย่างเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ทุกคนเนาะทางย่างก็เฮ็ดใหม่เนาะบ่มีฮอต อ่า ขยะเลยเนาะทุกคนว่าง่ายๆซะบ่มีฮอตขยะเลยเนาะทุกคนเนาะบ่มีฮอตขยะ เดี๋ยวสิขึ้นไป สิขึ้นไปรีวิวทางเทิงให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะสิขึ้นไปรีวิวเทิงให้เบิ่ง ว่าเป็นจังไดเนาะ ขึ้นไปรีวิวทางเทิงให้เบิ่งเนาะกันเนาะ ก็สิประมาณ ท้ายๆเดือนพฤศจิกายนนี่นะอาจสิแล้วเนาะทุกคนอาจสิแล้วเนาะใช่ขึ้นไปเบิ่งมุมสูงทางเทิง มุมสูงกันทุกคนเนาะ ไปมุมสูงกัน ว่ามันสิสวยสดงดงามส่ำใดทุกคน เนาะ ข้าพเจ้านี่ก็ได้แต่รีวิวนั่นแหละทุกคน อยากยกบ่ไหวที่ประเทศลาวก็ยกบ่ได้เนาะมีแต่สะออนบ้านเพิ่น ก็ ดีใจ ก็ดีใจอยู่เนาะเพราะว่าได้มาใช้ชีวิตอยู่บ้านเพิ่นแต่ว่าบ่แม่นของประเทศเฮาก็ ดีใจที่ได้อยู่ดีใจที่ได้ใช้ชีวิตทุกคนดีใจที่ได้มาทำงานที่นี่ก็ขอมอบขอบใจอ่าพี่น้องไทย ขอมอบขอบใจพื้นแผ่นดินไทย เนาะทุกคน นี่ทุกคน เบิ่งเนาะสถานีเพิ่นกว้างกว้างทุกคนเลยเนาะ เนาะ กล้อง ซี ซี ที วี นี่บ่ต้องห่วงเลยทุกคนเนาะ นี่ อันนี้กันเนาะทุกคน เห็นบ่ สะอาดสะอาดทุกคนเลยเนาะ สะอาดแห้งเนาะทุกคนเนาะนี่ อันนี้การโรงพยาบาลสินแพทย์ทุกคนนี่ เนาะ เอองามบ่พี่น้องต้องสองเตเวนงามงามทุกคนเลย งามแห้งเนาะ นี่ โอ้สุดยอดเลยเนาะทุกคนสุดยอดฝีมือเนาะทุกคนเนาะ สุดยอดฝีมือมนุษย์เนาะ บ่แม่นฝรั่งเศส บ่แม่นอิตาลี บ่แม่นเยอรมันทุกคน นี่คือฝีมืออ่าวิศวกรของคนไทยออกแบบด้วยคนไทยทุกคน เนาะ หับเมาด้วยคนไทยเนาะ บ่มีประเทศใดมาสัมปทานทุกคนฝีมือคนไทยสมองคนไทย เหื่อแฮงคนไทยทุนคนไทยล้วนๆทุกคนเนาะ เอาสิมาเบิ่งฝั่งนี้อีกทุกคน เอาสิมาเบิ่งฝั่งนี้อีกเนาะ เอาสิมาเบิ่งฝั่งนี้อีกว่ามันงามส่ำใดเนาะทุกคน งามแฮง เนาะ ฝั่งนี้ก็มีตลาดทุกคนเลย ฝั่งนี้ก็มีตลาดงามงามนี่เนาะ ฝั่งนี้ก็มีตลาดทุกคน มีตลาดเนาะทุกคนเนาะ นี่ อันนี้คือตลาดมิ่งมิตรทุกคนตลาดมิ่งมิตรได้ทุกคนเด้อตลาดมิ่งมิตรเนาะทางนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นถนนรามอินทราทุกคนนี่ เนาะแม่บ้านเพิ่นก็ทำความสะอาดเทิงๆทุกคน แม่บ้านเพิ่นก็ทำความสะอาดเนาะทำความสะอาดบันไดเลื่อนเนาะทุกคนเนาะ บันไดเลื่อนโอ้ยทุกคนเบิ่งแน่เนาะ ความแน่นหนาบ่ต้องห่วงทุกคนเนาะ ความแข็งแกร่งความแน่นหนานี่บ่ต้องห่วงเนาะความปลอดภัยเนาะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด อยากได้เมื่ออยู่บ้านเด้เนาะทุกคน เนาะ โอ้ทุกคนเลย อืม อืม อันนี้คือทางลงเนาะฝั่งตลาดมิ่งมิตรเนาะทุกคนเนาะทางลงก็งามได้ทุกคน ทางลงก็งามงามเนาะ อันนี้ตลาดมิ่งมิตรทุกคนยามแลงมากะคนก็สีมีเนาะทุกคนเนาะ ความสวยความงามบ่ต้องห่วงเลย เนาะ แต่ข้าพเจ้าก็ได้แต่มาถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคน ได้แต่มาถ่ายให้เบิ่ง มาถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคนนี่อันนี้ทางไป อ่าอันนี้ไปมินบุรีเด้อทุกคนไปมินบุรีเนาะ ไปมินบุรี เนาะ สวยสดงดงามทุกคนบรรยากาศแดดอ่อนๆเนาะทุกคนเนาะ สวย ต้องห่วงเลยเนาะสอนเนาะทุกคน อยากข้าพเจ้าก็ เบิ่งอยู่นี่ไปนานๆเนาะ น่าจะท้ายเดือนนี้น่าสิเปิดเป็นทางการเนาะทุกคน เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ถ่ายรูปก็เช็คความเรียบร้อยเนาะเพิ่นก็ได้ เช็คความเรียบร้อยทุกคนเพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นก็นิสัยดีเด้ทุกคนเอ้ยนิสัยดีในบ้านเพิ่นเนาะเจ้าหน้าที่นี่รักษาความปลอดภัยเพิ่นก็นิสัยดีเนาะเห็นเฮาก็ย่าง ก้มย่างอันนั้นต่ำเนาะทุกคนเนาะบ่คือบางประเทศเนาะกลางเนาะทุกคน บางประเทศนี่ก็เลยกลางบ่ให้เว้าเป็นรปภก็กลางเนาะแต่ประเทศไทยนี่โอ้อ้อมน้อมถ่อมตนทุกคนนิสัยดีเนาะ อืม ให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะเบิ่งบรรยากาศแบบยามแลงเด้อทุกคนเนาะยามบรรยากาศยามแลงๆแน่เนาะทุกคนเนาะ นี่ โอ้สะออนทุกคน เนาะ ข้าพเจ้าสะออนเฮสะออนว่าเนาะ อืม หวังว่าสิได้ขึ้นมาสิได้มานั่งเนาะสักครั้งหนึ่งเนาะทุกคนเนาะประมาณท้ายเดือนนี้เนาะข้าพเจ้าบ่พลาดแน่นอนแล้วทุกคนว่าสิต้องมานั่งให้ได้เนาะทุกคนเนาะ ต้องมานั่งให้ได้เนาะ โอ้บ่ดูความแน่นความหนาทุกคนบ่มีสนิมสิกินนี่นะมีเลดทุกคนอันนี้เลดเนาะอันนี้น่าสิเล็กกำมะไนเนาะทุกคนเนาะอันนี้เลดเนาะทุกคนเนาะเบิ่งแน่ทุกคนอันนี้ อันนี้เป็นหนาเป็นกระจกบ่อันนี้เป็นกระจกทุกคนอันนี้เป็นกระจกหน่อยเนาะ อันนี้เป็นกระจกนี่ทุกคน ความแน่นความหนามันทุกคนบ่ต้องห่วงเลยทุกคน อันนี้แหละเขาฮ้องว่างานคุณภาพเนาะทุกคนเนาะงานคุณภาพเบิ่งแน่นี่ สะออนบ่ทุกคนที่เจ้าว่าเนาะคืองานคุณภาพมันน่ะนี่ โอ้ทุกคนเลย เฮ็ดได้จังได เนาะ อยู่ฮอต เส้นลูกเส้นล้านกับบ่เพบ่พังหมดเนาะทุกคนเนาะเนาะ งานมันสแตนเลสสนิมบ่มีกินทุกคนเนาะ พนักงานเพิ่นกำลังเช็คระบบอยู่เนาะทุกคนเนาะนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์กำลังเช็คระบบอยู่พนักงานขายตั๋วเพิ่นก็ได้เนาะแล้วเตรียมพร้อมแต่เนิ่นๆเนาะทุกคนบ่มีให้บ่ให้เกิดมีความผิดพลาดเลยทุกคนเนาะ รถอ่า ไฟฟ้า น้องนมเย็นนี่ก็สายสีชมพูนี่ก็วิ่งตลอดทุกคนทดลองทดลองวิ่งตลอดเนาะเพื่อสิรับคนบ่สิรับผู้โดยสารเนี่ยบ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะทุกคนเนาะก็วิ่งอยู่ตลอดเนาะทุกคน วิ่งทดลองอยู่ตลอดเป็นเดือนแหละทุกคนเป็นเดือนสองเดือนเลยเนาะเขาก็ยังแบบว่า บ่มั่นใจเนาะทางนี้ก็ก่อสร้างอยู่ทุกคนเนาะ ก่อสร้างอยู่ได้เด้เนาะ ทุกคนพนักงานกำลังก่อสร้าง ยอมยอมจริงๆเนาะบ้านเพิ่นเนาะเจริญ พัฒนาตลอดบ่มีหยุดทุกคนบ่มีหยุดเนาะ บ่มีหยังที่หยุดประเทศไทยประเทศไทยที่จะพัฒนาได้ทุกคนนี่เนาะ อ่า ฟุตบาท ฟุตบาทอ่าตรงกลางนั่น ถนนกลางกำลังแบบว่าเอาดินมาเหนียวเหนียวมาใส่เนาะทุกคนเดี๋ยวสิปลูกหญ้าปลูกต้นไม้เนาะทุกคนงามเนาะ